สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมทางช่องทางของ ALPHATECH อยู่นะครับผมก็วันนี้นะฮะผมจะพามาถามความรู้สึกและพาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมา test นะครับผมก็คือรถคันนี้ได้ติดตั้งกล่อง Super Storm เข้าไปนะครับผมเป็นรถ All New Shape นะครับเครื่อง 2005 นะครับแล้วก็ได้ติดตั้งเจ้ากล่อง Super Storm บวกกับคันเร่งไฟฟ้า Spark 2 ไปด้วย คนที่จะ test ให้ผมวันนี้ก็คือนี่เลยครับ คุณพ่อผมเองครับผมพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้จะให้คุณพ่อผมนะครับ test ว่ารถของพ่อเนี่ยหลังจากที่ติดตั้งเจ้า Super Storm ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงต้องบอกเลยว่ารถพ่อเนี่ยเป็นรถที่เดิมๆมากสไตล์ผู้ใหญ่ใช้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพ่อผมเนี่ยหลังจากใช้งานแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะแกค่อนข้างจะใช้ การเดินทางต่างจังหวัดบ่อย จะเป็นรถวิ่งล่องกรุงเทพพัทยาอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ดูว่าเนี่ยแหละพ่อผมได้ใช้ระยะทางระดับหนึ่งเลย และได้ใช้ประสิทธิภาพอย่างเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับพ่อดีกว่าว่า การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผม ความรู้สึกจริง ๆ เลยตั้งแต่พ่อติดตั้ง Super Storm เข้าไปแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พ่อตรวจดู น้ำมัน
ครับผม
ที่พ่อเติมไป พัทยาทั้งหมดเนี่ย มันรู้สึกผมจะกินน้อยกว่าเก่า
ครับผม
นะ
อ่าฮะ
ไอ้ Super Storm นี่มันมีความสำคัญตรงนี้เลยที่ว่าพ่อชื่นใจอะนะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่ามัน ใช้แล้วมันแรงจริงแต่มันกินน้ำมันก็สู้ไม่ไหว
ครับผม
นะแต่นี่รู้สึกว่าประหยัดน้ำมันกว่าเก่า
ครับ
แล้วก็ไอ้ความเร็วเนี่ยเรื่องเทคนิคจริงๆผมก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอกเพราะวัยนี้หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
แต่มัน ชื่นใจกับเรื่องความประหยัดเพราะว่าทุกโลกนี้ทุกวันนี้เรา ช่วงนี้ยุคนี้มัน ถ้าประหยัดได้มันก็ควรประหยัด
ครับผม
นะใช้ดีแล้วจึงแชร์ต่อเพื่อนมั่ง
ครับ
นะใครสนใจก็ไม่ต้องติดต่อผมนะครับผมไม่ได้ขาย
แล้วติดต่อมาที่ไหนครับ
ติดต่อมาเถอะ
เรื่องการตอบสนองเป็นยังไงบ้างพ่อ
ก็สุดท้ายก็เรียนก็อย่างที่บอกว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพสมรรถนะนี่ยอดเยี่ยมเลย
ครับผม
นะไม่ใช่ชมกันเองนะครับลองถ้าไม่ลองแล้วด่าผมไม่ได้
ครับผม
ถ้าลองแล้วมาด่าเลยถ้าไม่จริงอย่างว่าอันไหนที่ดีก็ดีกันเพราะว่าผมไม่ได้ ทำธุรกิจด้านนี้นะอาชีพทนายอย่าคิดว่าวัยผู้ใหญ่วัยมันจะใช้กับการซิ่งอย่างเดียวเพราะว่าตรงนั้นประโยชน์อันดับ รองลงมาผมก็ไม่ได้ซิ่งแบบตลอดเวลาเว้นแต่ว่าใครมายกไฟใส่จี้นี่ครับวันนี้มันยังไม่มี ใครมายกไฟใส่เลย ว่าอยากจะลองดูสัก10 กิโลใกล้ถึงบ้านแล้ว
<laughs> นี่พ่อ test รถที10 กิโลเลยเหรอ
น้อยไป วันก่อนพ่อจะไปมหาชัยโน่นเลยไปปากท่อ กูไม่ต้องแวะก็ได้ปากชัย ไม่ต้องแวะมหาชัยแล้วไปปากท่อก่อนเล่นกับไอ้หมอนี่ก่อน
อะไรขนาดนั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วพ่อ test Super Storm ให้ดูหน่อยดิ
รู้สึกว่ารถหนาแน่นหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรจะทำให้ดู
ขี้โม้ พอ test ให้ดูหน่อยว่า Super Storm กับพ่อมันเป็นยังไงมา
โอ้ รถฟอร์
โอ้โห
ดสี่ประตู
โอ้โห ธรรมดาที่ไหนอะ
ฟอร์ดสี่ประตูรีบตามมาหน่อยไม่มีเพื่อน
ขี้โม้จริง ไหนสับเกียร์ให้ดูหน่อยสับเกียร์ให้ดูหน่อย
เกียร์หกเลยครับ
โอ้โหไงสวนเกียร์ด้วย โอเคครับผม ความเร็วเท่าไหร่พ่อเมื่อกี้
ประมาณ106
106เลยเหรอ แป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้
ขึ้นติดเท้าเลยแรงเกินรถกูหรือเปล่าวะ
ตั้งแต่ติดตั้งมาก็เหมือนรถคนละคันเลยใช่ไหมอารมณ์
ใช่
เปลี่ยนไปเลยเนาะไม่คิดว่า 2,500 จะเพิ่มประสิทธิภาพด้วยกล่อง Super Storm แล้วได้ขนาดนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
ก็นั่นแหละครับยังไงสุดท้ายให้พ่อฝากไว้หน่อยได้ไหมพ่อ
เดี๋ยวก็ดูป้ายเขียวก่อนกลับบ้านไม่ถูก
ก็สุดท้ายนี้นะครับผมจากที่ได้พาคุณพ่อผมมา test แล้วนะครับก็คืออย่างที่คุณพ่อผมบอกครับผมก็ ยังไงนะครับคือ Super Storm ไม่ได้ผลิตมาเพื่อสำหรับ สายซิ่งอย่างเดียวแต่สำหรับรถใช้งานอย่างนี้ครับคือเหมาะสมที่สุดนะฮะเพราะว่าอย่างหนึ่งที่คุณพ่อบอกไปว่าเรื่องที่พ่อประทับใจเลยคือเรื่องการที่มันประหยัดน้ำมันและก็2คือการได้ประสิทธิภาพเพิ่มจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมก็ยังไงถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ALPHATECH หรือติดต่อมาได้ที่ ALPHATECH สำนักงานใหญ่เลยนะครับผมคือเราสามารถติดตั้งให้ทุกคนได้การติดตั้งใช้ระยะเวลาเป็นแค่ชั่วโมงนิดๆก็เสร็จแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเพิ่มประสิทธิภาพให้สำหรับรถเดิมๆของคุณน่ะไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนรถเดิมรถแต่งรถสูงรถเตี้ยรถ PPV ทุกอย่างนะครับผมคือเพิ่มประสิทธิภาพด้วยกล่อง Super Storm ใบเดียวบอกเลยครับว่าจบนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ